สวัสดีครับ รายการ Dharma Drama วันนี้ ขอเสนอเรื่องลองกินสมาธิ หากทำสมาธิแบบต่างๆแล้วไม่ได้ผล การทำสมาธิก็จะมีความยาก พอสมควรทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะคือเรื่อง การเล่นกับสัญญาณข้างในกาย ที่จับได้ยากมาก เพราะว่า มันเป็นเพียงแค่สัญญาณนะครับ แล้วก็กระแสเนี่ยแผ่วเบามาก แล้วอีกอย่างก็คือเพราะว่าเราอยู่ในโลกกายภาพตลอด คือโลกที่มี การสัมผัส การได้ยิน การมองเห็นอย่างชัดเจน คือ physical world ซึ่ง จะเคยชินกับการสัมผัสวัตถุที่เป็นของแข็ง คือ การรับรู้ของเรา การสัมผัส สัญญาจะแรงกว่า สัญญาที่ปรากฏอยู่ในกายอย่างมาก นะครับ ก็เลยเป็นปัญหา เป็นความยาก แล้วก็ หาก ท่านได้ลองทำสมาธิแบบต่างๆมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ การเดินจงกรม สมาธิแบบเคลื่อนไหวต่างๆ แล้วยังไม่เคยได้ผลเลย คือทำทุกวิธีละยังไม่ได้ผล อยากจะ ให้ลองทำสมาธิขณะกินอาหารดู ซึ่ง ทำได้ง่าย แล้วก็เห็นอาการขณะทำชัดเจนมากๆครับ ทีนี้เราจะต้อง มีปัจจัยเกื้อหนุนเช่นเดียวกัน ที่เราเรียกว่าสัปปายะ ในการเจริญสมาธิในการกินสมาธินี้เช่นกัน ก็หาที่สงบวิเวกส่วนตัว ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วก็เป็นเช่นเดียวกับการทำสมาธิแบบอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เพราะว่าการกินสมาธิควรทำขณะกินข้าวคนเดียว ไม่ควรมีการพูดคุยขณะกิน หรือขณะทำกินสมาธิ นะครับ เมนูที่เหมาะ ที่เราจะเลือกมา กินสมาธิ ควรจะทำให้รู้สึกถึงการเคี้ยวได้ชัดเจน อย่างเช่นเมนูสลัด ที่มีธัญพืชเมล็ดใหญ่เป็นเพชรๆอย่างข้าวโพดถั่วต่างๆอยู่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ในการสร้างสมาธิจากการกิน ทั้งนี้เพราะว่าเราสามารถเฝ้าดูการเคี้ยว ระดับทีละเมล็ดได้เลย ก็เริ่มโดยการ ลองตักเมล็ดข้าวโพดเข้าปาก แต่จะเป็นเมล็ดอะไรก็ได้ครับวันนี้สมมติว่า เป็นเมล็ดข้าวโพด แล้วก็เคี้ยวช้าๆสักพัก หลับตาลงเฝ้าดูการที่ กริยาของฟัน บนล่างค่อยๆขบลงบนเม็ด ลงบนเมล็ด ช้าๆนะครับทีละครั้ง ก็ ขบลงไปทีละครั้งทีละครั้ง สังเกตว่าเมล็ดมีการ ยุบตัวมีการแตก มีรสชาติอะไรออกมาจากเมล็ดข้าวโพดบ้าง จนกระทั่ง เมล็ดนั้นละเอียด แล้วก็สังเกตว่ามีเมล็ดใดที่ยังเคี้ยวไม่ละเอียดอีก ก็ให้ดันเมล็ดนั้นไปที่ฟัน มีสมาธิจดจ่อที่เมล็ดนั้นแล้วก็ เคี้ยวช้าๆต่อจนละเอียด ละเอียดนี่ก็คือ ไม่เหลือเป็นชิ้น เป็น ท่อนๆอีกนะครับก็ถือว่าละเอียดจน มันไม่เป็นของแข็งละ อันนี้ก็จะเป็นการเหมือนกับ เป็นการเคี้ยวเอื้องแบบ slow life สุดๆนะครับ ก็คือ คล้ายๆแบบนั้น ซึ่งการที่เราเคี้ยวแบบนี้เนี่ยโดยมีสติ เฝ้าดูไปด้วยเนี่ย ก็จะทำให้เกิด การหน่วงความคิดของเราให้ช้าลง จากปกติที่ความคิดเราจะแล่นไปมาในเรื่องต่างๆไม่ยอมหยุด เพราะว่า เรา เอาใจมาเฝ้าดูการเคี้ยวตรงนี้ เราก็จะพบนะครับว่าการที่เราเข้าไปดูการเคี้ยวให้ละเอียดนี้ ทั้งร่างกายของเราจะน้อมจิต มาที่นี่ด้วยโดยพร้อมเพรียงกัน คือเกิดความสงบ เพราะว่าจิตเนี่ยมีจุด เป้าหมายเดียวกันที่ จะเฝ้าดู อันนี้ก็เพราะว่าที่ว่าร่างกายทั้งร่างกายเราจะน้อมจิตมาที่นี่โดยพร้อมเพรียงกัน ก็เพราะว่าที่จริงแล้วจิตอยู่ทั่วร่างกาย นะครับ ไม่ได้อยู่ที่หัวใจอย่างเดียว จิตอยู่ในทุก จริงๆแล้วก็คือทุกอณูของเซลล์เลย ซึ่งการที่ จิตทั้งร่างกายมา ประชุมตรงนี้มารวมกันตรงนี้โดยพร้อมเพรียงกัน ทำให้เราสามารถตัดคลื่นความคิดอื่นที่รบกวนออกไปได้ ชั่วขณะ ที่เราทำการเคี้ยวนี้ แล้วก็ การเคี้ยวช้าๆยังทำให้เราได้รับรู้รสชาติ ความอร่อยของอาหารที่ลึกซึ้งกว่าปกติ อันนี้เป็นโบนัสที่ อันใหญ่เลยนะครับ คือปกติเนี่ยเรากินเร็วๆ เพราะว่าเราต้องรีบไปทำงาน หรือว่าเรามีธุระยุ่งมาก เราจะไม่เคยใส่ใจ การที่เราเคี้ยวช้าๆเนี่ย เราจะได้รับรู้รสชาติ ของอาหารที่ จริงๆเราก็กิน อยู่ทุกวัน แต่บางทีก็เป็นเมนูเดิม เดิมๆ แต่เรากลับพบว่ามีรสชาติที่ หลากหลายมากมายกว่าการกินตามปกติที่เร่งรีบเรานะครับ เราจะได้สัมผัสถึงรสธรรมชาติของเนื้ออาหารที่แท้จริง อย่างเช่นเมล็ดธัญพืชข้าวโพด หรือแม้แต่เนื้อสัตว์ เราจะพบว่า มีความหลากหลายของรสชาติ การที่เราบอกว่ารสชาติมี เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดเนี่ย เราจะพบ มากกว่าห้าตัวนี้อย่างมากทีเดียว จะมี สิบกว่ารสชาติ มี ยี่สิบกว่ารสชาติได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เราจะได้สัมผัสรสธรรมชาติจริงๆ ของวัสดุ ที่เป็นเนื้ออาหาร ไม่ใช่ว่าเรา กินรสของการปรุงแต่ง ปกติเราจะเคยชินกับรสการปรุงแต่ง ถ้าเราปรุงอาหารเร็วๆเนี่ย ก็จะใช้เครื่องปรุงรสปรุงให้มันมีห้ารสนี้นะครับ เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด อันเนี้ยที่จริงแล้วถ้ารีบๆโอเค แต่ว่าถ้าต้องการที่จะกินสมาธิ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ ตัวเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด โดยเครื่องปรุงชูรสต่างๆนะครับ จะไปคอยบดบังรสแท้จริงของอาหาร อันนี้ก็ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังได้ยินได้ฟังการตอบสนอง ของอวัยวะต่างๆในช่องท้องด้วย ซึ่งจริงๆก็มีอยู่แล้วนะครับ แต่เราจะไม่เคยรับรู้เลยว่า ร่างกายต้องใช้พลังงาน ต้องใช้กิจกรรมต่างๆ กระบวนการต่างๆ อย่างมากมาย ในการจัดการกับอาหารที่เรากินเข้าไป คือเราจะพบว่ามีการขยับตัว มีการทำงานต่างๆ มากมายเต็มไปหมด ซึ่งมันก็มีอยู่แล้ว แต่ว่า เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนนะครับ ซึ่งพอเรา เห็นตรงนี้ เราจะเห็นว่าร่างกายตอบสนองต่ออาหารอย่างถูกต้อง นะครับ โดย มีการเตรียมน้ำย่อยนะครับ ถ้าเกิดเราฝึกบ่อยๆ บางทีจะยินเสียง เล็กน้อยด้วยนะครับ โดยการเตรียมน้ำย่อยหรือกระบวนการต่างๆล่วงหน้า เพราะว่าเรากินช้า ช้าๆนะครับ ก็จะไม่มีข้อมูลครบถ้วน แล้วก็อวัยวะต่างๆที่เกี่ยวข้องมีเวลาเพียงพอที่จะเตรียมการ เพื่อให้กระบวนการย่อยดูดซึมและจัดการกับอาหาร ในทางเดินอาหารของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่นะครับ คือการเตรียมตัวนี้ก็จะเตรียมตั้งแต่กระเพาะอาหารอาจจะเป็นน้ำดีตับ แล้วก็ลำไส้ด้วย ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งระบบของทางเดินอาหารเลย ฉะนั้นพอเราเจอตรงนี้นะครับ เราจะพบความจริงว่าการกินอย่างไม่มีสติที่ผ่านมาที่เราทำมาตลอดกินเร็วๆ ไม่มีการพิจารณา ซึ่งโอเคมันก็จำเป็นสำหรับชีวิตยุคปัจจุบันนะครับ แต่เราจะพบว่ามีผลเสียกับทางเดินอาหารอย่างมาก ทำให้การย่อยไม่สมบูรณ์ เนื่องจากอวัยวะเกี่ยวกับการย่อยไม่ได้รับรู้ข้อมูลไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ไม่ได้รับรู้ข้อมูลจากลิ้นอย่างครบถ้วน ไม่มีเวลาเพียงพอ เพราะว่าเรารีบกลืนลงท้องไปก่อน คือถ้าเรากินอย่างมีสติกินช้าๆเนี่ย เราจะพบว่าหลังเรากินเสร็จ ซึ่งอาจจะใช้เวลามากกว่าปกตินะครับ ท้องเราจะสบายมากๆเลย พอเราทำหลายครั้งเข้า อาจจะสักแค่สองสามครั้ง พอเรากลับไปกินอย่างไม่มีสติกินเร็วๆอีกครั้งหนึ่ง เราจะพบว่าอาการท้องอืดอะไรเหมือนเดิมกลับมา แต่ว่ามันจะรุนแรงมาก เราจะรู้สึกรุนแรง เพราะว่าเราไปเทียบกับตอนที่เรากินอย่างมีสติ ซึ่งได้รับความสบายท้อง ทางเดินอาหารไม่มีภาระอะไรใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วอาการท้องอืดอะไรเนี่ย ก็คือเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราได้มาฝึกการกินสมาธิก็จะสามารถเทียบกันได้ว่า หรือว่าเห็นว่าเห็นอย่างชัดเจนว่าการกินที่ผ่านมาของเราเนี่ยมีผลเสียกับทางเดินอาหารขนาดไหนนะครับ ซึ่งในที่สุดการกินอย่างมีสติจะพลอยทำให้เกิดสมาธิขึ้นด้วยทำให้ระบบทางเดินอาหารไม่ถูกรบกวนด้วยคลื่นความคิดที่เปะปะสับสนจากสมอง ทั้งนี้ก็เพราะว่าในปัจจุบันเราพบแล้วนะครับ ทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เราพบแล้วว่าลำไส้กับสมองมีเส้นประสาทโยงใยถึงกัน จึงได้ค้นพบแล้วในปัจจุบัน คือ เป็นสมองที่สองของร่างกายของเรา ถ้าเราเครียดหรือเราความคิดสับสนเปะปะ จะส่งผลถึงการทำงานของลำไส้โดยตรงเลย ซึ่งในปัจจุบันพบอีกว่าลำไส้ของเรานี่เป็นแหล่งผลิต สารฮอร์โมนที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่าง ก็จะทำให้กระบวนการนั้นผิดพลาด ไปด้วยนะครับ มีผลต่อสุขภาพ อย่างมาก ฉะนั้นการเครียดลงกระเพาะเนี่ย ลงท้องนะครับ มีจริง พิสูจน์ได้แล้วทาง วิทยาศาสตร์ ถ้าเรา สามารถทำให้กระบวนการเนี่ย ทำงานอย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพนะครับ ร่างกายเราก็จะได้ประโยชน์จากสารอาหารอย่างเต็มที่เลย แล้วถ้าเราฝึกบ่อยๆนะครับ เรามีสติเฝ้าดูขณะเคี้ยวอาหารอย่างละเอียดบ่อยๆ ซึ่งถ้าเรา ทีแรกเราจะทำ ไม่ต้องทั้งจานก็ได้นะครับ พอเราทำทั้งจานเนี่ยเราจะพบว่าเราสามารถเคี้ยวละเอียดอย่างที่ว่ามาเนี่ยแล้วเราเคี้ยวแล้วมีความสุข ได้รับรสชาติที่ละเอียดประณีตนะครับ เราสามารถทำได้เป็นชั่วโมงเลยนะครับ ก็ น่าทึ่งมากทีเดียว ซึ่งปกติถ้าเรา ทำสมาธิด้วยวิธีธรรมดาเนี่ยเราจะไม่ได้นานขนาดนี้ นะครับ ซึ่งก็จะทำให้สติมีความตั้งมั่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ร่างกายก็รับประโยชน์ คือนอกจาก ได้รับสารอาหารเต็มที่แล้วก็จะเกิดความสงบระงับ ไม่พุ่งพล่าน มีสมาธิ ที่กายด้วยที่จิตด้วย เกิดความสุขทางใจและทางกายจากความสงบสันติ เป็นอย่างมากนะครับ ฉะนั้นการกินสมาธิเนี่ยก็จึงเป็นวิธีเจริญภาวนาขั้นต้น ที่ ง่ายแต่ว่าได้ผลดีมากนะครับ เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่จับต้องได้ชัดเจนมากๆแล้วก็เราก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วเพียงแต่เราเปลี่ยน วิธีการ เท่านั้นเอง แล้วก็ เรายัง รับรู้ถึงการตอบสนองของร่างกายได้ทันทีด้วย เป็นสัญญาณที่ชัดเจน นะครับ ว่าร่างกายรู้สึกสบายมีการตอบสนองต่อการเคี้ยวการกินการกลืน ทันที โดยไม่ต้องใช้จินตนาการ มากๆแบบ การดูลมหายใจ อย่างถ้าเราฝึกการดูลมหายใจเนี่ยหลายท่านก็จะทำไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า การดูหายใจนี่เราต้องจับสัญญาณที่อ่อนมากๆนะครับ ก็คือลมที่ผ่านช่องจมูกของเราปลายจมูก แผ่วเบามากๆ หลายท่านก็จะไม่สามารถ จับได้ ก็ลองเปลี่ยนมาใช้วิธีการกินสมาธินะครับ จะได้ผลดีกว่ามากนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องฝืน ทำกิจกรรมที่เราไม่คุ้นเคย เพราะว่าการกินนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยน ลักษณะการกิน การเคี้ยวให้ช้าลง แล้วก็ ตั้งใจตั้งสติมาที่นี่นะครับ ฉะนั้นการกินสมาธิ จึงเป็นการฝึกสติและสมาธิขั้นต้นสำหรับผู้เริ่มต้นเจริญภาวนาได้ เป็นอย่างดีมากนะครับ ที่กล่าวแล้วก็คือ ทำได้ง่าย เนื่องจากว่าต่อยอดจาก กิจวัตรการกินซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันเราอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการเตรียมการ เพื่อการฝึกสมาธิในขั้นสูงยิ่งขึ้นต่อไป ได้ดีมากๆนะครับ ก็ถ้าทำบ่อยๆ ก็จะเป็นกำลัง สมาธิขั้นพื้นฐาน ก็จะ ทำในระดับ ที่ลึกหรือว่าที่สูงขึ้นไป นะครับ